ขึ้นชื่อว่าน้ำ น้ำนี่ค่ะ ผสมกับน้ำด้วยกันได้ อันนี้น้ำนะ ถ้าประเภทน้ำมัน อย่างนี้ เป็นน้ำมันมะพร้าว แบบสูตรสกัดด้วยวิธีธรรมชาตินะ อันนี้ผสมแล้วกับน้ำมันมะกอก พอที่จะผสมกลมกลืนกันได้ น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมะกอก อันนี้เพียวๆเอาไว้สำหรับทาหน้าทาตัว อันนี้ที่จริงจะดื่มก็ได้ น้ำมันมะพร้าวเนี่ย จะมีน้ำมันอย่างเนี้ยค่ะ เป็นปี๊บนี่เป็นน้ำมันผสม เรียกว่ามีทั้งน้ำมันมะพร้าวผสมกับน้ำมันปาล์ม อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ไอ้ที่อยู่ข้างก้นเนี่ยก็คือน้ำมันจากปี๊บเนี่ยค่ะ ส่วนข้างบนนี่นะคะ เป็นน้ำมันน้ำมันของเขาจากขวดเนี่ย เป็นคือน้ำมันคิงอ่ะ เป็นน้ำมันรำข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรกเริ่มเดิมทีก็คือ น้ำมันคิงเนี่ยมันเหลืออยู่ สักประมาณขนาดเนี้ย ขนาดนี้เหลืออยู่ ก็เทน้ำมันจากปี๊บเนี่ยลงไป ตอนนั้นอากาศยังไม่เย็น เท เทไปก็ใช้ได้ พออากาศเย็น อากาศเย็น ส่วนที่เป็นน้ำมันจากปี๊บเนี่ย มันจะแข็งตัว มันจะยิ่งถ้าเย็นจัดเนี่ยนะ ทั้ง ทั้ง ทั้งขวด ทั้งแกะ ทั้งแกลลอนเนี่ยนะ ทั้งเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้แข็งไปทั้งหมดเลย เทเอามารับประทานไม่ได้ เทไม่ได้ มันจะแข็งเป็นสรุปแล้วก็คือน้ำมันสองชนิดนี้มันไม่ได้ผสมกันได้ ไอ้ส่วนที่เป็นน้ำมันรำข้าวมีน้ำหนักเบากว่ามันก็ลอยขึ้นข้างบน จากเดิมอยู่ข้างล่างลอยขึ้นข้างบน จากน้ำมันจากปี๊บเนี่ยเดิมอยู่ข้างบน มันมีความหนักมันก็ลงมาอยู่ข้างล่าง น้ำมันทั้งสองชนิดนี้ใช้ประกอบอาหารอร่อยก็เลยชอบนำมาประกอบอาหารไม่ เอ่อไม่มีกลิ่นหืน แล้วก็อาหารรสอร่อย ที่จริงสูตรของเขาน้ำมันเนี่ยสำหรับทอดอาหารที่เป็นของพวกขนมอะแต่อันนี้เอามาประยุกต์ทำกับข้าว